สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวกื่มใจสว่าง คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มานั่งเว้าอ่า สิมาเว้า สิมาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะว่าสาวกื่มไปสัมภาษณ์เนาะขอวีซ่าไปเที่ยวอเมริกาเนาะผ่านบ่หรือบ่ผ่านเนาะคลิปนี้มีคำตอบ เออพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมาเว้าเรื่องอ่าการที่เราได้เข้าไปขอวีซ่าที่สถานทูตอเมริกามันเป็นจั่งใดมันยากหรือมันง่ายแล้วก็มันมีขั้นตอนจั่งใดแหน่เนาะสาวกื่มก็สิมาเว้าให้ เอฟ ซี ทุกคนฟังเนาะแต่สำหรับคนที่เคยไปก็สิรู้เนาะพี่น้องแต่คนที่บ่เคยไปก็สิเออมันเป็นจั่งใดอิหยังยากบ่เนาะขออ่าวีซ่าไปเที่ยวอเมริกามันยากหรือมันง่ายมันเป็นแนวใดขั้นตอนมันเนาะสาวกื่มสิมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องคลิปนี้ คือเข้าอเมริกาน่ะบ่แม่นว่าเจ้าสิมีเงินหลายส่ำใดก็อย่าเจ้าสิเป็นเศรษฐีก็อย่าถ้าเขาบ่ให้เข้าก็คือบ่ได้เข้านะพี่น้องคือมันเบิ่งเงื่อนไขแล้วก็ความพอใจของเขา อ่าความพอใจของเขาแต่ว่าส่วนนี้ก็ อเมริกาก็เข้ายากเนาะแล้วก็ พ่อใหญ่ทรัมป์เลาก็บ่อยากให้ไผไผเข้าเนาะพี่น้องเอ่อ แล้วก็คล้ายๆว่า บ่อยากให้ไผเข้าแล้วก็ บ่อยากให้ไผเข้าแล้วก็
คือมันเป็นตัวบำรุงสมองไหม
เข้ายากก็คือรู้แหละว่า เขาผลักดันเนาะ ผลักดันให้คนมา แต่ว่าผลักดัน ผลักดันให้คนมานี่คือไผคือคนที่บ่มีบ่มีอ่าสิทธิบ่มีบัตรเขียวเนาะบ่มีบัตรที่ว่าเป็นอ่าสัญชาติอเมริกาเนาะและคนที่ผิดกฎเฮ็ดผิดกฎหมายเราสิให้มาเราสิผลักดันให้มาคือจะคือกับคนลาวนี่มามาแต่อเมริกาตอนนี้ก็เป็นจั่งซั้น อ่าคนที่มีเอ่อคดีเนาะเฮ็ดผิดกฎหมายแล้วก็คนที่บ่มีบัตรบ่มีสัญชาติที่ว่าไปอยู่ดนแล้วก็เจ้าบ่สอบเจ้าบ่เซ็งเอาใบสัญชาติเขาอิหยังมันก็บ่ได้เนาะเจ้าก็อยู่แบบเป็นคนต่างด้าวแล้วก็นำนำนำจับแล้วก็เห็นถ้าเขาเห็นเขาก็ส่งกลับส่งกลับซี้นะพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้สาวกื่มไปขอวีซ่าคือว่าว่าสิไปเที่ยวอเมริกาคือว่าไอ้จ้อๆเนาะทางอาจารย์เพิ่นก็โทรมาแล้วก็เฮ็ดบัตรเชิญมาเป็นอ่างานฟื้นฟูทางอ่า
สบายดีอาจารย์
พี่น้องคริสเตียน และบัดนี้
เลยอาจารย์อันพอดี ได้ยินว่าอาจารย์กลับอเมริกาแล้วบ่
บัดนี้แล้วก็คือว่า น้าสาวเพิ่นว่าโทรศัพท์เนาะพี่น้อง
เออก็เลยพอดีเมื่อน่ะไปงานขอบคุณอยู่เฮือนอาจารย์จันทมาก็เลยได้ยินสาวเอว่าเอาสิเทพบ่ฮู้บ่ว่าอาจารย์พรเพิ่นกลับอเมริกาแล้วว่ะบ่ได้ว่าเพิ่นมาเมืองไทยสักโคจังเห็นนั่น
บัดนี้ บัดนี้หั้น สาวกึ่มก็เข้าไปเนาะเข้าไปอ่า เข้า น้าสาวเสียงดัง ไอ้สาวกึ่มก็ไปเมื่อวานนี้ตอนเช้าพี่น้องตอนเช้า
ท่านหมอลงในอันวาสนาเพิ่นส่งไปส่งอาจารย์ได้ว่าซั่นก็เลยว่าบ่ฮู้เด้ว่า
ก็ตื่นเต้นเนาะ ก็คือพี่น้องเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหละว่าสองสามมื้อว่านอนบ่หลับ
ก็เลยว่า
ไปอ่าสิเข้าไป
อ๋อตอนนี้อยู่อเมริกาแล้วบ่อาจารย์
แบบ อ่าสาวกื่มก็ เข้าไปตอนเช้าเมื่อวานนี้เนาะตื่นเต้นนอนบ่หลับเจ็บจนเจ็บหัวเครียดหลายอย่างแหน่ก็เลยแบบไปไปแล้วก็บ่ในใจก็บ่ได้ว่าคาดหวังเนาะได้ก็ได้ก็โอเคบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง แต่เราก็ไปหาประสบการณ์ในสิ่งที่เราเฮ็ดก็คืออยากรู้ว่ามันเป็นแนวใดไผบ่สามารถมาตั๋วเราได้นะพี่น้องคนเราแบบ เราไปเรียนรู้เองเฮ็ดเองมันบ่จำเป็นต้อง เออผู้นี้ว่าจั่งซั้นผู้นั้นว่าจั่งซี้เราก็ได้เราก็ได้ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็ อ่า บ่บ่บ่เสียหายหยังเนาะแต่เสียหายคือเสียเงินประมาณเกือบหมื่นบาทในการแปลภาษาแล้วก็การอ่าไปขออ่า อิหยังเกาะ ขอเขาเขารอวีซ่าหยังๆอ่าสัมภาษณ์เนาะอ่ะเว้าขั้นตอนการสิเข้าไปสัมภาษณ์เนาะ อ่าหกโมงเช้าเนาะสาวกึมก็ไปยืนถ่าอยู่หน้าสถานทูตกันนะสาวไปฮอดปึ๊บ ก็ใส่ผ้าธงหยังไปเรียบร้อย ก็สิมีอันอยู่หน้าสถานทูตอเมริกานี่ใหญ่อลังแฮงสถานทูตอเมริกาใหญ่อลังการ อ่าหนาแน่นแล้วก็ บ่คือสถานทูตอื่นสิใหญ่กว่าหมู่เบิด ในบรรดาสถานทูตของต่างประเทศเนาะ แล้วก็สิมีอ่าผู้ชายรปภยืนยามเป็นชุดสีแบบสีคล้ายๆอ่าบ่แม่นตำรวจเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาเขาอาจจะเป็นตำรวจอ่าตั้ง เกี่ยวกับอ่าพวกอยู่ในอันอันสถานทูตเพราะว่าเขาภาษาอังกฤษเป็นแต่เป็นคนลาวพี่น้องแล้วเขาก็สิยืนเขาเห็นเขาก็เขาขึ้นไปยืนรอประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะถ้าเขาเปิดสถานทูต เพราะว่าไปรอแต่หกโมงก็คนก็ไปหลายพี่น้องเอ้ยเป็นร้อยสองร้อยพู้นแหละรอท่าแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้บ่หลายๆเด้ตะกี้แฮงหลายจนบ่มีหม้องอยู่ในเดินมื้อหนึ่งเป็นห้าหกร้อยคนบ่จักตะกี้น้าสาวสาวกึมเว้าค่ะแต่หลังๆส่วนหลายคนขอวีซ่าเนี่ยเขาก็เลยบ่ได้ไปขอก็เลยอ่าน้อยอยู่ประมาณร้อย สองร้อยเมื่อวานนี้หลังจากเปิดปึ๊บเขาก็สิเอิ้นเฮาเข้ามานี่ พวกอ่ารปภบ่รู้รปภหรือตำรวจเนาะเขาเอิ้นเฮาไปแต่น่าจะเป็นตำรวจเพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นเบิดแถวน่ะอ่าจะมีหกเจ็ดคนที่ยามอยู่เนาะทางเข้าประตูชั้นแรกประตูแน่นหนากระจกล็อกเขาก็สิเอาเข้าไปปึ๊บชั้นแรก คล้ายแบบคือจะเอาเข้าไปสนามบินนี่แหละพี่น้อง เขาไปในชั้นแรกเขาเจ้าก็สิกวดกระเป๋าเฮามือถือเฮา แล้วก็ถามว่ามีโมงบ่มีอ่าใส่อ่าเข็มขัดหยังบ่ เฮาก็เอาเอาเอาโทรศัพท์เอาเอาเครื่องประดับเฮาออกเบิดถอดออกเบิดแล้วเขาก็สิสแกนสแกนเนาะเขาย้านว่ามีระเบิดอิหยังบ่หั้นนะอ่าก่อนสิเข้าสถานทูตนะ ในบริเวณอ่ารั้วนะพี่น้อง แล้วเขาเจ้าก็กวดว่าแล้วสแกนเอาข้างนี้แล้วก็ผ่านปึ๊บ แล้วก็มา เขาสิให้เราแต่กระเป๋าเงิน อ่าส่วนนาฬิกาเข็มขัดก็ใส่ได้คืนคือเก่าเพราะว่าเขาจะกวดแต่ช่วงเวลาประตูทางเข้าสแกนหาอันอาวุธนะ แต่ว่าโทรศัพท์เขาบ่ให้เราเอาเข้าไปเขาเอาเขาเขาสิเอาไว้ทางเข้าทำอิฐชั้นทำอิฐเนาะ อ่า แล้วก็มาชั้นที่ จนมีมีประตูอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นที่สามจึงฮอดหม้องอ่า เขาสัมภาษณ์จะมี ตำรวจยาม ทางเข้าหลายชั้นเพื่อสิได้ฮอด โตอ่า อ่าพวกที่สัมภาษณ์น่ะหลายชั้นสามชั้นเนาะพี่น้องแล้วก็จะมีคนเข้าไปสัมภาษณ์หลายเมื่อวานนี้มีทั้งคนเศรษฐีโอ้คนรวยคนหยังหลายนะ คือสาวกึ่มก็เป็นผู้ที่เขาเจ้าอันย่างไผเข้าไปสัมภาษณ์ก่อนก็ได้ยินเสียงเนาะขอแสดงความเสียใจ บางคนได้ก็ sorry ขอโทษหลายๆอ่าบ่ได้ไปก็ sorry ขอโทษหลายๆมันก็สิออกเนาะก็นั่งฟังเว้าอันนี้อ่าคนที่เป็นก็ก่อนสิได้สัมภาษณ์ท่าเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้สัมภาษณ์ท่า สองสาม ชั่วโมงเพราะว่าคนมันหลายเนาะรอคิวไปแต่ละคิวแต่ละคิวไปฮอดปึ๊บ อ่าเขาเจ้าจะสแกนนิ้วโป้แล้วก็เอาเอกสารเราออกมาพาสปอร์ตแล้วก็เอาตัวที่ประกอบที่เราเขาจ้างเขาแปลน่ะ พวก statement พวก ใบดำเนินธุรกิจเฮาน่ะเป็นปึกหนึ่งเนาะเอามาอยู่ในรถนี่บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ นั่งรอคิวแล้วเขาเจ้าก็สิเฮาเออเขาเอิ้นชื่อเฮาซันตะบิดน่ะไปฮอดซันตะบิดอ่าเอิ้นชื่อเฮาแล้วเขาเจ้าก็สิให้เฮาสแกนนิ้วโป้งนิ้วมือบ่ซุอันแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ไป แล้วก็ไปตู้ที่สองบัดนี้ตู้ที่สองเขาก็สิเอิ้นสาวกึ้มก็ไปเบิดสี่คนกับน้าสาวเนาะ สี่คนแล้วก็เข้าไปพร้อมกันเลยเพราะว่าไปเป็นอ่ายื่นขอวีซ่าพร้อมกันสี่คนเนาะในใบนัดอันเดียวกันก็เลยขอเข้าไปพร้อมกัน แต่ผู้อื่นหันไปผู้ละคนเขาสิไปแต่ละคนเขาไปหาฝรั่งแต่ละคนแต่ละคนมีคนสัมภาษณ์คนแปลภาษาให้ถ้าผู้ใดว่าภาษาอังกฤษเป็นก็สิ speak กับเพิ่นโดยตรงหั้นนะพี่น้อง หลังจากสาวกึ่มเข้าไปกับน้าสาวสี่คนแล้วปึ๊บเพิ่นก็ถามเนาะอ่าซิมมาซื้อหยังเนี่ยเจ้าเฮ็ดหยังธุรกิจหยังก็บอกว่าเออเพิ่นก็บอกขายกาแฟนะสาวสาวกึ่มถามสาวกึ่มเฮ็ดหยังค่ะอาชีพค้าขาย อาชีพค้าขายเฮ็ดธุรกิจเออนั่นก็บอก และมีอีกสองคนที่ไปนำกันเนาะสองผัวเมียเป็นอันคนไทยสวรรค์เนาะเพิ่นก็มีเงินเนาะ เป็นเจ้าของห้างร้านขายเครื่องก่อสร้างคนรวยสวรรค์ ไปนำกันพี่น้องทางอันพอ คือ อีกคนหนึ่งนะพี่น้องบ่ได้เข้าไปหาคนเพิ่นน่ะไปทางสวรรค์พี่น้องแล้วเพิ่นลืมพาสปอร์ต แล้วก็เลยบ่ได้เข้าก็เลยโมฆะก็เลยเสียเงินหมื่นละละที่ประกอบเอกสารก็บ่ได้เข้า แล้วก็ ยกเลิกบ่ได้เข้าเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เข้าตั้งแต่หน้าประตูเพราะว่า ถ้าเจ้าบ่มีอ่าพาสปอร์ตบ่มีเอกสารบ่มีพาสปอร์ตเข้าบ่ได้เนาะเข้าบ่ได้แล้วเขาก็บ่ให้เข้า ก็เลยเออคนน่ะบ่ได้มาก็สัมภาษณ์กันสี่คนก็ถามเนาะถามว่า เจ้าสิไปหยังอเมริกาไปเที่ยวไปหาอ่าหมู่เพื่อนเชิญมาไปเที่ยวงานฟื้นฟู งานของคริสเตียนไปหับไฟว่าสินะแบบถามสัมภาษณ์ผู้นี้เฮ็ดหยังขายเครื่องก่อสร้าง อันนี้ผัวกับเมียบ่แม่นเจ้าเคย มันก็บ่ได้ถามซ้ำว่าเคยไปประเทศใดบ่นะพี่น้อง แต่เราสองผัวเมียเราเคยไปอิตาลีกับฝรั่งเราเคยไปเที่ยวตลอดสองผัวเมียน่ะอ่า แล้วก็ทางสาวกึ่มก็บ่ได้ถามหยังถามว่าเจ้าสิไปหยัง ไผค้ำประกันเอาเจ้าก็บอกว่าคนรู้จักอ่าฮักแพงค้ำประกันเอา อยู่รัฐก็บ่ได้ถามว่าอยู่รัฐใดอยู่หยังปกติมันถามอยู่รัฐใดเมืองใดถามละเอียดนะสาวสาวกึ่มว่า เราเคยไปสัมภาษณ์มันสิสอจนเฮานี่ตอบบ่ได้ อืมอันนี้ถามบ่ได้ถามหยังหลายถามเพราะเป็นพิธีแต่ละคนน่ะบ่เกินห้านาทีแล้วก็ผ่านผ่านผ่านเนาะแต่ละคนแต่ละคน จน ถามซุมสาวกึ่มประมาณห้านาทีแล้วก็ถามไปถามมามันก็เว้าๆๆมันก็ มีคนแปลให้ฟังเนาะผู้หญิงคนลาวแปลแปลแปล ตื่นเต้นขนาดก่อนสิได้รับคำตอบ โอ้ยแบบ แต่ละคนแต่ละคนก็นั่งลุ้นได้ยินผู้ได้ผ่านก็ดีใจนำเขาเนาะมาฮอดที่เจ้าของแหละสัมภาษณ์ไปประมาณห้านาทีก็ในใจก็ฮู้แหละว่าได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้เสียใจเนาะพี่น้องเป็นอ่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของเฮาอะนะ ว่าเพื่อเฮาสิได้เข้าไปในกงสุลของอเมริกานี่มันยากมันง่ายส่ำใดมันเฮ็ดไปได้ประกอบเอกสารจั่งใดแต่เฮาบ่ได้ประกอบเองดอกเฮาให้จ้างเขามันก็ไวแน่ ก็คืออัน ขี่รถขี่รถไปเองเนาะฮอดเวียงจันทน์หนองคายแล้วก็ฮู้ว่าหยังจั่งใดเฮ็ดจั่งใดประสบการณ์เนาะพี่น้องแบบเฮาก็บ่ได้ซีเรียสดอก หลังจากสัมภาษณ์แล้วเบิดก็บ่ได้มีหยังปกติน้าสาวสาวกึ่มว่า เขาจะถามเฮาหลายอย่าง แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาบ่ถาม และเขาก็ถามแต่ว่าเอ้ยเจ้าสิไปหยังเฮ็ดหยังอยู่ไส ถามประมาณบ่ฮอดสิบนาทีซ้ำ แล้วมันก็บอกว่า อ่าให้ไปอ่านเบิ่งเอกสารที่ข่อยให้ไปก็ส่งถ้าผู้ใดบ่ได้เนาะมันก็สิส่งเอกสารเฮาคืนมา กับพาสปอร์ตเฮามันก็บอกว่าขอโทษข่อยให้ยังให้เจ้าไปบ่ได้เพราะเหตุผลเจ้าบ่เพียงพอหยังหั้นนะแล้วมันก็ยื่นเอกสารซุมซอกึมออกมาสี่คนซอกึมก็งงกับน้าสาวน้าสาวว่าอิหยังวะ คือว่าบ่บ่ได้สัมภาษณ์หลายแต่เก่าสัมภาษณ์หลายกว่านี้ สัมภาษณ์หลายกว่านี้เว้านั่นเว้านี่หลายกว่านี้อันนี้มันบ่บ่สัมภาษณ์แล้วก็คนที่สัมภาษณ์ผ่านก็มีเนาะพี่น้องแต่ขนาดคนที่เคยไปหกเจ็ดเทื่อเนาะเราสิไปตีกอล์ฟแล้วคนรวยในเวียงจันทน์เราสิไปตีกอล์ฟก็บ่ผ่านไปเป็นกรุ๊ปคือกันบ่ผ่านแล้วก็ คือจั่งเว้าง่ายว่าเข้าใจอยู่ว่าช่วงนี้อเมริกาเขาบ่อยากให้คนเข้าไผสิไปสัมภาษณ์หยังถ้าว่าบ่ได้ส่งไป ถ้าสมมุติว่าจะเขาบ่มีแบบครอบครัวอยู่พู้นหรือว่าบ่มีพี่มีน้องแบบลูกเต้าหั้นนะพี่น้องหรือมีผัว หรือว่าอ่า ไปเฮ็ดธุรกิจค้าขายแบบ คนคนอันมีธุรกิจแบบใหญ่ๆอีหลีอยู่หั้นมีบริษัทรองรับอีหลีเขาสิบ่ให้เข้า คล้ายว่ากับคนที่รัฐบาลส่งไปแล้วผ่าน อันนี้คนธรรมดาสิไปนะบ่ได้ขนาดคนที่เคยไปห้าเทื่อหกเทื่อก็ยังบ่บ่ผ่าน ไปขอวีซ่าก็บ่ผ่านก็เลยแบบเออๆแบบซอกึมก็ซุมซอกึมก็ตกมาสามสี่คนแหละสัมภาษณ์พร้อมกันเนาะเจ้าสิไปหยังเฮ็ดหยังตอบตอบตอบตามความจริงมันก็บ่ให้ไปเอาบัตรเชิญให้เบิ่งก็ได้มันก็ว่า เสียใจนำว่ะ sorry ว่ะ ข้อยให้เจ้าไปบ่ได้เหตุผลเจ้ายังบ่เพียงพอบัดอีนายหนึ่งเพราะว่า อ่าเอื้อยเอื้อยเอื้อยเสียเนาะสิไปส่งสการเอื้อยเป็นครั้งสุดท้ายขอนำขอนำอันสิเป็นผู้หญิงสัมภาษณ์ห้องห้องติดล็อกข้างๆมันก็บอกว่าบ่ได้เหตุผลของท่านบ่เพียงพอฝรั่งผู้หญิงมันก็บ่ให้ไปก็เลยแบบโอ้แบบยากเนาะช่วงนี้คือไผไผสิไปสัมภาษณ์ไปอเมริกานี่ถ้าสิขอวีซงวีซ่านี่หยุดซะก่อนพี่น้องอาจสิเป็นปีหน้า ปีหน้าน่าจะได้อยู่ ถ้าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเขาเขาเซาเคร่งครัดก็สิดีขึ้นทางเอื้อยฮักอิสระว่าโอ้ โอเคปีใหม่ปีหน้าไปใหม่เพิ่นว่าเออสิเมื่อสิพาไปขอยังบ่ยอมแพ้ <laughs> ก็คือ ถ้าเราสิไปได้แต่กี้น่ะมีคนรองรับไปสิไปได้เด้พี่น้อง คือมีคนลาวไปหลายคนอยู่ไปเที่ยวไปหลิ้นแล้วก็กลับมาน่ะได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน อ่าอาจจะอ่ารัฐบาลนะนายกรัฐมนตรีนะเขาบ่ให้เข้าโดนัลด์ทรัมป์นะเราบ่อยากให้คนเข้าช่วงนี้คือเรา มันวุ่นวายจังได๋แบบเขาก็พยายามผลักดันคนมาหั้นนะพี่น้องแต่คนสิเข้าไปก็ยาก ไทยลาวก็ยาบ่ได้นะพี่น้องสัมภาษณ์ยากสัมภาษณ์ยากที่สุด คือเป็นประสบการณ์ก็คือนางกึมกับนางเตี้ยสวนกระแสเขาบ่ให้เข้าเพิ่นก็ยังดันทุรังอืม ก็ลองเบิ่งว่าซั่นเดะ เพราะว่าเอื้อยที่เราสิไปนำกันน่ะเราขอวีซ่าเราผ่านแล้วแต่ละอันเรามีลูกมีผัวอยู่พุ่นเรามีเรือนอยู่พุ่นแต่เราบ่แม่นเราเราบ่ได้มี citizen เนาะเราบ่ได้มีอ่าสัญชาติอเมริกาเราบ่ได้ตัดเราบ่ได้อันเป็นอเมริกาเรายังเป็นคนลาวอยู่แต่เราผ่านแล้วเราขอวีซ่าเราผ่านเราถาซุ่มซอกึม อ่าเราก็พาไปเมื่อวานปรากฏว่าบ่ผ่านเราเป็นเศรษฐีเมือง นครหลวงเวียงจันทน์ก็ไปนอนเฮือนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็กลับมาก็ได้ประสบการณ์เมื่อยแฮงขนาดจนบ่ได้นอนวาน สองสาม คืนนี่นึกตื่นเต้นแน่แล้วก็ หลังจากสาวกึมออกจากโรงพยาบาลเนี่ยสาวกึมมีความเครียดแล้วก็ยังอ่อนแอยังอ่อนเพลียแต่ก็ไปเนาะไปลองลองเบิ่งหาประสบการณ์ ก็บ่ผ่าน <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องคือแบบว่าเออหาประสบการณ์ให้ตัวเองสิได้รู้เรียนรู้ว่าอิหยังเป็นจั่งใดนั่นนี่ถ้าผ่านก็ได้ไป ถ้าผ่านก็ได้ไปเนาะพี่น้อง ก็ ใช้เงินก็ระดับแสนพู้นแหละไปกลับทั้งค่าตั๋วค่ากินค่าอยู่ไปพุ่นก็แสนหนึ่งก็คือแบบว่ามีคนรองรับได้แบบมีคน support ดูแลได้จั่งได้ส่ำนี้ สาวกึมก็หาแต่ค่าตั๋วเนาะค่าเดินทางค่าหยังนี่ประกอบเอกสารนี่แหละแต่ มันก็บ่ผ่าน บ่ผ่านก็บ่เป็นหยังพี่น้องคือประสบการณ์ชีวิตของเราเนาะ เราเรียนรู้ ได้ไปได้หั้นได้นี่ ก็คือคิดอยู่อยู่บ่บ่ได้ไปอเมริกาก็บ่เป็นหยังอาจารย์ว่ามาแคนาดาก็ได้เพราะแคนาดามันเข้าง่าย สัมภาษณ์เข้าง่ายกว่าอเมริกาอเมริกานี่ยากกว่าหมู่เบิดอเมริกา แต่ก็ ถ้ามีโอกาสก็สิไปเนาะ ยังอยากไปอยู่อ่าเพิ่นชวนไปแคนาดา แล้วก็ ไปไปไปใกล้ก็ได้พี่น้องสิงคโปร์เกาหลีญี่ปุ่นก็ได้ค่ะสิไปมันบ่ได้ขอวีซ่ายากปานใดตัวนี้ คนก็ไปหลายนะแต่ก็มีโอกาสก็สิไปอยู่แต่รอบทริปนี้ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราได้เรียนรู้ ได้อ่า เรียนรู้กับสิ่งที่เราบ่เคยเห็นบ่เคยเฮ็ดเราก็ได้เฮ็ดเราก็ได้พื้นได้ประสบการณ์ได้ความรู้ได้ความเว้าบ่ต้องถือไผเออข้อยไปเล่นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เรารู้แล้วเราบ่จำเป็นต้อง อ่าถูกไผว่าแบบเออเขาฟังเขาว่ามันคือยากคือหยังรู้ว่ามันเป็นแบบ เป็นจั่งซี้จั่งซี้แล้วอเมริกาแนวนี้เราก็รู้นะแล้วก็สาวกึมก็มีหมู่มีพี่น้องอยู่อเมริกาหลาย เว้ากันรู้กฎรู้หยังหยังแล้วแบบแล้วเขาจึงรับรองเอาเราไปอยู่เขาพู้นอยู่พู้นแล้วก็ มีงานมีการมีเรือนมีซานแล้วเขาก็ปกติถ้ามีคนรองรับไปนะมันก็ให้เข้ามันแล้วแต่ดวงนะพี่น้องช่วงนี้ก็คือรู้แล้วว่า โดนัลด์ทรัมป์มันบ่ให้คนเข้าอยู่แล้วเราก็ไปดันทุรังมันก็บ่ได้ซึ่งก็เป็นประสบการณ์อาจารย์ว่าบ่เป็นหยังอาจารย์รอบหน้าไปใหม่ขอใหม่ ขอจนได้ว่าซั่น <laughs> เสี่ยงดวงนะพี่น้องโอเคบ่เป็นหยังพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เรือนพี่จีน่าเนาะก็กินข้าวแล้วก็สิกลับเมือ ส่งเครื่องให้ลูกค้าแล้วมื้อนี้จะได้ก็ฝากคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อ เอฟ ซี ทุกคนคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเนาะ สาวกึมก็มีหน้าที่สิพานางบัวไปหาหมอไปดูดน้ำจากท้องอยู่ตอนนี้กลับเมือ สิไปดูดน้ำจากท้องเพราะท้องใหญ่อีกแล้วเนาะบ่ได้บ่ได้ฟอกไตไตนางก็สิมีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะก็คือไตเสื่อมก็ต้องไปฟอกก็คือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกันเนาะ ให้มีชีวิตลมหายใจอยู่ไปวันๆก็ดีแล้วก็ดีใจแล้วที่เราได้ต่อชีวิตให้เขาสาวกึมก็ดีใจ ก็สิกลับไปหน้าที่เจ้าของแล้วก็เออโอเคบ่เป็นหยังปีหน้าไปใหม่เออสละว่ะ ปีหน้าไปใหม่ก็ได้เพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นว่า เราก็สิประมาณนั้นเนาะ กลับไปใหม่ปีหน้าอาจจะอาจจะดวงดีกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สาวกึมก็ ดีใจเนาะหลายสิ่งหลายอย่างสิไปหาประสบการณ์ เมื่อยเนาะจะบ่มีแฮงเว้าแต่ก็อยากมาทักทายสบายดี เอฟ ซี เนาะ <laughs> โอ้ยแบบจักสิบอกว่าจั่งใด สุดยอดเข้าไปสถานทูตอเมริกานะอืม สุดยอดนะจ้าทุกคนบ่ได้เหมือนอันที่ใดเด้ ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย ลูกค้าแชทมาสั่งกาแฟนะ กลับไปส่งกาแฟละ ปังมากค่ะทุกคน โอเคพี่น้องทุกคน คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อทุกคน ฝากทุกคนติดตามเพื่อเก่ากินเฮาคิดถึง เอฟ ซี คือเก่าเนาะอาจจะเป็นสกืมในอ่า YouTube พอสกืมค้าขายบ่ได้ไปถ่ายคลิปแล้วซุมื้อนี้ก็ จะได้คิดถึงทุกคนเด้อคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเนาะคลิปนี้สาวกึมกะสิได้ขอลาทุกคนไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าได้สบายดีสบายดีทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย